สวัสดีครับ มาพอกับช่องบ่าวยงนี่คือเก่ามานี่ ตัวนี้เป็นรถมือสองเมื่อส่งรถมือสองมันนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็นสามหกนะครับ L สามหก อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์มันนะครับ ยังจำกันได้บ่คันผู้ใดเบิ่งคลิปเอ่อเมื่อก่อนๆนี่นะครับ รถคันที่มันเทิร์นนะครับ ตัวนี้ก็ขายแล้วนะครับ ยังเนียนกริบนะครับ ชั่วโมงเพิ่นก็บ่หลายนะครับ คือว่า สภาพ สวยงามนะครับ
แต่ว่าตามตามรอบเต็มตรง เปิดน้ำได้อยู่
เฮ้ นี่กอก ก็ จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับมือสองนะครับ ตามสภาพตัวนี้ ราคาซ้ำนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ พร้อมจะใช้งานครับ ตัวนี้รถเพิ่นใส่มือเดียวนะครับ เอาส่งกลับบ้านนะครับ
แรงกายของดีเลย
ยังลง
เคยไว้เคยไว้มันต้องมันต้องเบิ้ลเครื่องนะเคยไว้ต้องเบิ้ลเครื่องมันต้องเร็วลงเร็วอยู่ในบ่ขึ้นท่า
โอ้
มันเร็ว
แม่นตัวนี้ใบเหมียนคือเร็ว
เร็วแล้ว
ไม่มีเลยตัวนี้บ่
แม่นครับ
ก็ตัวนี้นะครับนี่แหละครับเจ้าของเก่าเพิ่นนะครับขายมาบ้านเดียวกันนะครับ
สามหกมันบ่ได้เร็วปานนี้
กันครับของขอดเลย
แบบเร็วเลย
ทั้งใจมันยังมีสามเลยแล้วนี่มีหอ
ตัวนี้เพิ่นใส่ไม้เนาะครับเนี่ย ใส่ไม้บ่
ธรรมดา
แต่ก่อนเขาพูดว่าตาว่ามีแต่ก่อนเลือก
โอ้
เอาเอาเลย
คู่ตาที่
โอ้
ขายแต่ก่อน
ไอใบมีดนั่น
เออ
ไม่มี
แต่ก่อนมีทั้งใบมีทั้งฐานอยู่แหละ
ไม่มีของไอ้สามหกไอ้ของมันแห้งมันมีอะไรนะ
<laughs>
นี่ได้บอกว่าจะตำเขานี่มันม้วนกว่าเลยม้วนเลย
ของของคู่ตาดูเก่าบอกไปบ้านคู่เวลารถถอยมา
ไปบ้านคู่ของเจ้าดิไว้มากยางมาก
ทีนี้ก็ถอย
ตอนนี้ว่าจะดันความเด็กพันเลย
ม่วนนี่
มันตรง
แต่ว่า แต่ว่าของสมัยสมัยนี้ก็ม่วน
เออเมื่อ
ตัวนี้นะครับก็ลูกค้าเพิ่น มีรถกันทุกคนนะครับอยู่ในสวนเนี่ยโอ้ส่วนอำเภอไอ้ กันทรมนะครับ ตัวนี้แถวเพิ่นเห็ดหอมหลายๆนะครับเกือบฮอดย่างซุ่มหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อครับเด้อ บ่มีหยังเว้าหลายดอกเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยว รอชมคลิปหน้านะครับว่าเราสิไปโซนอำเภอใดอีกนะครับ ก็ส่งฟรีทั่วประเทศเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
ย่าที่จับ
ใช่